สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะเดินทางกันอีกแล้วครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดู คนสู้ชีวิตนะครับ แรงงาน วันนี้ก็เดินทางกลับบ้านจะหลังจากทำงานเหน็ดเหนื่อยมา ตอนนี้ก็กำลังกินมะขามอย่างอร่อยอร่อยมากเลยครับ วันนี้ก็ดารานำนะครับวันนี้เป็นพระเอกจาก ประเทศกัมพูชาเลยนะเนี่ย คนนี้ชื่อเชื่อนนะครับ อยู่ประเทศกัมพูชาเขาเรียกว่า ดาราเลยนะ นี่ก็เป็นดาราผู้หญิงนะครับ นี่นะครับ
ร้อยหน่อ
ก็จะให้ดูไป เรื่อยๆนะครับ ให้ดูทางไปด้วย ให้ดูข้างทางไปด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะถ่ายให้ท่านดูไปเรื่อยสำหรับ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ นี่แหละครับ คนสู้แรงงานคนขายแรงงานก็จะประมาณนี้แหละครับ ทำงานมาก็เหนื่อยมากพอแล้ว กลับบ้านกลับไปพักผ่อนนะครับ เนี่ยครับ เข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ท่านผู้ชมดู เนี่ยครับ เราอยู่ที่ถนนดอนหัวล่ออยู่นะครับ ที่นี่ชลบุรีนะครับ ถนนจากดอนหัวล่อไป จังหวัด ชลบุรีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ถนนอมตะนครซิตี้นะครับ ครับให้ท่านดู ข้างทางไปเรื่อยๆนะครับ รถก็จะไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่นะครับ วันนี้นะครับ นี่ครับดูข้างทางก็จะมีร้านขายของ ครับ ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่เข้ามาชมแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ นี่ครับรถก็จะประมาณนี้ครับรถติดครับ วันนี้รถติดเริ่มติดแล้วครับ เนี่ยครับ ทางแยกก็รถเริ่มติดแล้วครับ ขอให้ท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ถนนก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างทางนะครับนี่ครับ ตอนนี้เราก็จะมาถึง รถกำลังจะเข้าถ้ำอีกแล้วครับ ข้างหน้าก็จะเป็นถ้ำ รถก็จะมุดถ้ำอีกแล้วนะครับ นี่แหละครับเข้าถ้ำไปแล้วครับ อ้าวเข้าถ้ำอีกแล้ว
พวกเข้าเมือง เธอแต่เกิดเถื่อน
นี่แหละครับ
พวก
เด็กๆได้เข้าถ้ำก็ตื่นเต้นหน่อยนะครับ
นั้นในอะนะ พวกปานาในแต่เดิน พวกถึงห้า
เดี๋ยวเราก็จะถ่ายข้างทางให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
สบาย
สำหรับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรานะครับ นี่นะครับ นี่แหละครับ ข้างทางก็จะมีร้านขายของร้านขายโทรศัพท์ นี่ครับของขายมากมายเลยครับตรงนี้เขาเรียกว่าห้าแยกนะครับตรงนี้เป็นห้าแยกนะครับ เขาเรียกว่าห้าแยกนะครับตรงนี้นะครับ นี่เราอยู่ที่ ห้าแยกถนนห้าแยกอยู่นะครับ ถนนนี้สายนี้ก็เรียกว่าถนน ซอยวัดซากสมอนะครับ
เด็กเรียก เด็กนะตั้ง
ก็ให้ท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดทองขอให้ได้ทองคิดเงินขอให้ได้เงินนะครับ ขอให้ท่านดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ นี่ครับทางนี้ก็เรียกว่าสามแยกนะครับ ครับสามแยก หลังวัดซากสมอนะครับ นี่ครับก็จะมีบ้านช่องบ้านเยอะแยะไปหมดเลยครับ นี่ครับ ส่วนท้องฟ้าวันนี้ก็มืดครึ้มเต็มไปด้วย เมฆ นะครับดำทะมึนมาเลยครับฝนก็คาดว่าจะตกนะครับวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมและติดตามนะครับสวัสดีครับ